สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ มาที่ บริเวณ ทุ่งนานะครับ เป็นคลองชลประทานนะครับ อ่าเป็น อ่า วันนี้ก็จะมาเก็บ ใบก้ามปูนะครับ นี่ครับ นี่ครับต้นใบก้ามปู ก็ถือว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับดูใบครับกำลังปลิว ร่วงลงมาเลยนะครับ พื้นที่นะครับ อันนี้เป็นคลองชลประทานนะครับ อานาก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ชาวบ้านเขาก็จะเน้นปลูก ต้นยูคานะครับ ใกล้ๆกับ พื้นที่คลองชลประทาน ดูใบก้ามปูครับ เยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาเก็บใบก้ามปูไป ไว้ สะสมไว้เรื่อยๆครับ ว่าจะปลูกต้นไม้ สนใจว่าจะปลูกฝรั่งว่าจะปลูกองุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวนำ พวกใบก้ามปูเหล่านี้นะครับไป ใส่เป็น ผสมดินปลูกนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเป็นนาพื้นที่นาของเพื่อนบ้านนะครับนานาผมจริงๆอยู่ฝั่งนู้นนะครับอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้นตอนนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นนาเพื่อนบ้านนะครับ ก็ก้ามปูก็ขึ้นเองนะครับตรงนี้ ขึ้นบริเวณใกล้ๆคลอง ส่งน้ำชลประทานนะครับต้นนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ได้ ก็ถือว่า เป็นมีใบเยอะอยู่นะครับ วันก่อนนู้นมาเก็บเราครั้งหนึ่งนะครับ แดดแรง ใช้ได้เลยนะครับ แต่ยังมีลมเย็น อ่าลมพัดเย็นสบายดีนะครับ พอลมมาก็ใบก้ามปูก็ พัดลงมาแบบนี้ครับเยอะเลย นี่ครับวันนี้เตรียมอุปกรณ์มา เออ มีถังมะพร้าวนะครับแล้วก็มีกระสอบ สำหรับใส่นะครับ กวาดทางมะพร้าวไป เออวันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับที่แรกจะเอาที่ตักผงมาด้วยนะครับ ถ้าได้ที่ตักผงแล้วก็ไม้กวาด ก็น่าจะดีนะครับ ก็กดกดกวาดแบบนี้นะครับ แล้วก็ กรอบกรอบ โกยโกยใส่ถุง ปุ๋ยแบบนี้นะครับ ก็ กิ่งก้านก็จริงๆก็เลือกเอาเฉพาะใบก็ได้นะครับ แต่ว่า ก็เดี๋ยว เลือกเลือกเอาเฉพาะใบให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แต่กิ่งก้านมันจะผสมไปก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งหมดครับ พวกเศษกิ่ง เศษไม้พวกนี้ก็เก็บออกไปนะครับ เหลือกิ่งก้านบ้างก็ นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ปนๆกันไป เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเก็บได้เยอะขนาดไหนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็กวาด ใบก้ามปู วันนี้ได้อ่าสองกระสอบ ถุงปุ๋ยนะครับ นี่ครับ นี่ก็ได้สองถุงปุ๋ยนะครับ จริงก็มีใบพวก แถวนี้มันจะมีต้น มีต้นมะขามตรงนี้ มีต้น อ่า อ่าต้นยูคานะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็น ก้ามปูนะครับ ใบมันก็จะร่วงมาผสมกันนะครับ แต่เราเก็บไปใช้เองนะครับ ก็ เลือกบ้างไม่เลือกบ้างนะครับ ก็มีใบยูคา ใบ สะเดาใบมะขาม ปะปนมาบ้างนะครับ มีกิ่งบ้างนะครับ กระสอบนี้กิ่ง เยอะแยะเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ก็เอาไปใช้เองนะครับ ก็จริงๆ พวกใบไม้ทุกชนิดก็เป็นปุ๋ย ได้หมดนะครับ เมื่อผ่านกระบวนการหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ต้นไม้ก็ แต่ละชนิดก็จะมีคุณสมบัติ แตกต่างกันไปนะครับธาตุอาหารในในใบของพืชนะครับ แต่ ที่เราต้องการจริงๆก็คือไนโตรเจนจากใบก้ามปู ก็จะทำให้ต้นไม้งอกงามดีนะครับ อย่างนี้ก็รวมๆก็ถือว่าโอเคแล้วครับ วันนี้เก็บไปสัก สองกระสอบปุ๋ยนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเก็บเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังร่วงเลยนะครับ ตอนนี้บนต้นก็ยังมีเขียวอยู่ เยอะพอสมควรนะครับ ก็ทยอยร่วงเรื่อยๆนะครับ ช่วงเดือนอ่าธันวานี้นะครับ ลากยาวไปถึง น่าจะเป็น ช่วงถึงกุมภามีนาอะไรแถวนั้นนะครับ ก็จะเก็บได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาเก็บเรื่อยๆครับ ไว้สำหรับไปปลูกต้นไม้นะครับ โครงการจริงๆก็อยากปลูกพวก อยากปลูกองุ่นไว้ไว้กินนะครับ เล็กๆน้อยๆสักต้นสองต้นนะครับ แล้วก็จะไป นำไป ใส่พวก บอนสีอะไรพวกนี้ครับ ปลูกมาพวกไม้ประดับด้วย ผสมดินปลูก พืชผล ไม้ดอกได้ทั้งหมดเลยนะครับ ใบก้ามปูเป็นสุดยอด ส่วนผสม ดินปลูกที่ มีไนโตรเจนสูง สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ผสมดินปลูกผัก ก็งอกงามดีนะครับ แถวนี้ก็มีอยู่พอสมควรนะครับ ต้นก้ามปูต้น โตประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตรงนู้นครับ ตรงนู้นต้นหนึ่ง ที่เห็นตรงนั้นนะครับ ต้นหนึ่ง แล้วก็จะมีต้นตรงนี้ ตรงนี้ต้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ บริเวณตรงนี้ก็คือ บริเวณคลองนะครับ เป็นคลอง เป็นคลองที่ขุด คลองเก่าแล้วนะครับ ก็มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นรอบๆคลองตรงนี้ คราวนี้เป็น นาชาวบ้านนะครับ นาเพื่อนบ้าน ส่วนบริเวณนี้เป็นเป็นคลองชลประทานนะครับ เนี่ยครับ ลากยาวมาเนี่ย ชาวบ้านก็จะปลูกพวกยูคานะครับ ไว้ตัด ก็ปลูกพื้นที่ใกล้ๆนี่ครับ พื้นที่บริเวณใกล้ๆทางกับคลองชลประทานนะครับ ส่วนพื้นที่นาเขาก็จะปลูกข้าวปกตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผลพลอยได้นะครับ ก็สามารถตัด ไปขายได้นะครับ ช่วงที่มันโตเต็มที่แล้วนะครับ อันนี้เขาก็ตัดไปประมาณรุ่น สองถึงสาม รุ่นแล้วนะครับ ก็จะแตกขึ้นมาใหม่แบบนี้ วันนี้แดดจัดนะครับ ด้านนี้เขาเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนมาด้านทางนี้ ด้านทางนี้จะเป็น นาค่อนข้างลุ่มหน่อยนะครับ ก็จะใส่เป็นข้าวหนักนะครับ ก็ยังยังไม่เหลืองนะครับ ก็กำลังใกล้ ใกล้เหลืองแล้วนะครับ ดูจากสีข้าวก็จะประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็ มาเก็บเรื่อยๆครับ มีเวลาก็มาเก็บสะสมไว้เรื่อยๆนะครับ ไว้ปลูกต้นไม้ ถ้าไปซื้อเขาก็ แพงแพงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็กระสอบละประมาณ สามสิบบาทอัพนะครับ กระสอบขนาดนี้ แต่เราพอ มีแหล่งสำหรับหานะครับ เก็บได้ฟรีครับ มันเป็น งอกตามธรรมชาติครับ ทั่วๆไปเขาก็ไม่ได้ห่วงอะไรนะครับ ก็แถวนาเพื่อนบ้านบ้างนะครับ นาเราบ้าง แต่นาเรามัน ต้นมันตายไปแล้วนะครับ ก็เหลือตรงตรงนี้เป็นต้นของ พื้นที่ของนาเพื่อนๆบ้านนะครับ ก็เก็บเก็บไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขณะเก็บใบก้ามปูนะครับกำลังจะกลับแล้วก็มี นี่ ตัวนี้งูเลยครับ ดูท่าทางจะ ดูครับมีขู่ด้วย ไม่แน่ใจว่าเป็นงูอะไรนะครับ น่าจะเป็น งูอะไรครับ ไม่น่าใช่งูเห่าครับแบบนี้ ตัวสั้นๆ กำลังจะกลับแล้วครับเมื่อกี้ นิ่งเลยนะครับดูหาง ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่างูอะไรแต่ก็ไม่กล้าเข้าใกล้มากนะครับ ก็ถ่ายได้ประมาณนี้ ดูหางของเขา นี่ ไม่ยอมไปด้วยนะครับ ตกใจเลยนะครับเมื่อกี้ ได้ยินเสียงใบไม้ ก็เลยมองดู เอ้างูนี่หว่า เป็นงูอะไรครับแบบนี้ ผมก็ไม่ค่อย อ่า มีความรู้เรื่องงูด้วยนะครับ เอิญเห็นนะครับ ก็เลยถ่ายไว้ ไปแล้วครับ กำลังไปแล้ว โอเค บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ เลื่อยไปนู่นแล้ว